แต่ละทีมน่ากลัวทั้งนั้น เผยรายชื่อ 4 ประเทศที่ไทยต้องเจอ เรียกได้ว่าทำเอาเหล่าบรรดาแฟนๆกีฬาทั้งประเทศต่างใจจดใจจ่ออยู่หน้าจอทีวีกันเลยทีเดียวสำหรับการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลไทยกับญี่ปุ่น เพราะทุกคนต่างก็อยากจะส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกๆคนที่ไปได้ร่วมแข่งขัน วันที่ 17 มิถุนายน 65 การแข่งขันวอลเลย์บอล เนชั่นส์ ลีก 2022 สัปดาห์ที่ 2 ของกลุ่ม 4 นัดที่ 3 ทีมสาวไทยพบกับทีมญี่ปุ่น แข่งขันที่สนามอาราเนตาโคโลนิเซียม เมืองเกซอนซิตี้ ประเทศฟิลิปปินส์ สำหรับเกมก่อนหน้านี้ ทีมสาวไทยสามารถเอาชนะทีมแคนาดาไปได้ 3 เซต ด้วยสกอร์ 25-19 25-22 และ 26-24 เซต และเกมที่ 2 แพ้ไปอย่างน่าเสียดาย 2-3 เซต ทั้งๆที่นำไปก่อนถึง 2 เซต ด้วยสกอร์ 25-22 29-27 16-25 16-25 และ 13-15 หลังจากที่มีผู้เล่นป่วยติดโควิด-19 ถึง 8 คน ส่วนเกมในวันนี้ทีมสาวไทยค่อนข้างเป็นรองทีมญี่ปุ่น แม้จะรวมพลังสู้กันเต็มที่ แต่สุดท้ายก็ต้านทานเกมบุก และความเหนียวแน่นเกมรับที่ขึ้นชื่อของทีมสาวญี่ปุ่นไม่ไหว แพ้ไป 3 เซตรวด 25-22 25-16 และ 25-14 ทั้งนี้จากการแพ้ดังกล่าวของทีมตบลูกยางสาวไทย อันดับก็ยังเท่าเดิมนั่นคือ 14 ของโลก แต่คะแนนจาก 210 ลดลงเหลือ 205 ขณะที่ตบสาวแดนซามูไรบลู วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่น ขยับอันดับขึ้นจากอันดับ 6 ขึ้นมาอันดับ 5 พร้อมคะแนนที่เพิ่มขึ้นจาก 310 เป็น 315 ตารางคะแนนล่าสุด สาวไทยยังคงอยู่อันดับ 7 นัดที่เหลือชนะให้ได้มากที่สุดอย่างน้อย 2 ทีม และแบ่งแต้มจากทีมใดทีมหนึ่งมาอีกสักแต้ม โอกาสเข้ารอบ 8 ทีมมีสูงมาก แต่ถ้าให้ดีชนะอีก 3 นัดไว้เลย และในสนามที่ 3 ไทยต้องเจอ 1. เกาหลีใต้ 2. สาธารณรัฐโดมินิกัน 3. บราซิล 4 อิตาลี สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติสหรัฐอเมริกา ในวันที่ 19 มิถุนายนนี้ 14 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย